ย้อนกลับไปเมื่อปี 1996 โปเกมอนไม่ได้เริ่มจากการเป็นการ์ตูนแอนิเมชัน แต่ถูกสร้างโดยนักพัฒนาวิดีโอเกมชาวญี่ปุ่น ที่นำเอาแรงบันดาลใจจากงานอดิเรกยอดนิยมของเด็กญี่ปุ่นในสมัยนั้น ซึ่งก็คือการสะสมแมลง มาต่อยอดพัฒนาเป็นเกมรูปแบบใหม่ ที่ผู้เล่นต้องค้นหาและสะสมมอนสเตอร์ชนิดต่างๆ เพื่อนำมาฝึกฝนและต่อสู้ในการแข่งขัน ในชื่อเกมว่า Pocket Monster หรือโปเกมอนสำหรับแพลตฟอร์มเกมบอยของบริษัท Nintendo หลังเปิดตัวได้ไม่นาน เกม Pocket Monster Red and Green ก็ได้รับความนิยมในญี่ปุ่นอย่างรวดเร็ว ก่อนจะขยับขยายไปกวาดรายได้ในสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร และเกือบทั่วยุโรป ทำให้โปเกมอนได้พัฒนาเจเนอเรชันของเกมภาคต่อ ที่มีตัวละครมอนสเตอร์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยในปัจจุบันนี้มีโปเกมอนทั้งหมดมากกว่า 800 ชนิด ต่อมาโปเกมอนได้กลายเป็นแบรนด์แฟรนไชส์ที่ถูกพัฒนาในแพลตฟอร์มต่างๆ ตั้งแต่วิดีโอเกมหลากหลายรูปแบบ ซีรีส์การ์ตูนโทรทัศน์ และภาพยนตร์แอนิเมชันที่ทำให้โปเกมอนเข้าถึงกลุ่มผู้ชมวัยเด็กทั่วโลกได้มากขึ้น ไปจนถึง trading card game ที่ไม่ใช่แค่เป็นที่นิยม แต่นำไปสู่การจัดการแข่งขันในระดับนานาชาติ กระแสของโปเกมอนไม่ได้คงอยู่เพียงชั่วครู่ชั่วคราว แต่สามารถรักษากลุ่มแฟนจากทั่วโลกได้อย่างเหนียวแน่น ไม่ว่าจะเป็นในงานอีเวนต์หรืองานครบรอบที่ผ่านมา ก็จะมีภาพของกลุ่มคนรักโปเกมอนที่มารวมตัวกันอย่างคับคั่งอยู่เสมอ
I like Pokemon a lot and I play the games. So I just wanted to see how is it like to be in the 10th anniversary.
และครั้งล่าสุดที่โปเกมอนได้สร้างปรากฏการณ์ระดับโลก ก็คือการปรากฏตัวในรูปแบบของแอปพลิเคชันเกมบนสมาร์ทโฟน ที่ชื่อว่าโปเกมอนโก ซึ่งเปิดโอกาสให้แฟนโปเกมอนทั่วโลก สามารถค้นหาและสะสมโปเกมอนได้อย่างอิสระในชีวิตประจำวัน บนแพลตฟอร์มที่จำลองให้เชื่อมโยงกับแผนที่โลกแบบเสมือนจริง โดยโปเกมอนโกเปิดตัวในปี 2016 และมียอดดาวน์โหลดมากกว่า 800 ล้านครั้ง
It's addicting catching the Pokemon and like new Pokemons and all that, and walking around and stuff.
It's like a cool thing just to collect the Pokemon. Like, that was always something that when we were younger we wanted to do. We wanted to catch them all, and we can actually catch them all in this game.
ต่อมาในปี 2019 โปเกมอนได้เป็นส่วนหนึ่งของวงการฮอลลีวูดอย่างเต็มตัวในภาพยนตร์ Detective Pikachu ที่ทำให้แฟน ๆ ได้เห็นรูปลักษณ์เสมือนจริงของมอนสเตอร์ในจินตนาการ โดยมีนักแสดงชื่อดังอย่างไรอัน เรโนลส์ให้เสียงพากย์ตัวละครหลักอย่างปิกาจู
They brought it to me. They showed me some footage of my voice sort of paired with Pikachu, and it kind of worked in a weird way. I sort of in an inexplicable kind of way, and I liked the story. It was great.
แน่นอนว่าถ้าพูดถึงโปเกมอน สิ่งแรกที่ทุกคนจะต้องนึกถึงก็คือปิกาจู ตัวละครมอนสเตอร์สีเหลือง แก้มแดง หูยาว หางชี้เป็นรูปสายฟ้า ที่มีความสามารถในการช็อตกระแสไฟฟ้าใส่ศัตรู แต่ความจริงแล้วปิกาจูไม่ได้เป็นมอนสเตอร์คู่หูตัวแรกของผู้เล่นตั้งแต่เวอร์ชันเกมบอยยุคแรก แต่ว่ามันเพิ่งจะถูกเลือกให้เป็นคู่หูตัวแรกของตัวละครเอกอย่างซาโตชิในซีรีส์การ์ตูนโทรทัศน์ อย่างไรก็ตามด้วยคาแรคเตอร์ที่น่ารักและเป็นที่จดจำ ก็ทำให้พิกาจูกลายเป็นโปเกมอนในดวงใจของเด็กหลายคนทั่วโลก และกลายเป็นสัญลักษณ์ของแฟรนไชส์โปเกมอนมาจนถึงปัจจุบัน และในโอกาสครบรอบ 25 ปีในปี 2021 นี้ ทางโปเกมอนก็จัดอีเวนต์ใหญ่ๆ เอาใจแฟนๆ ทั่วโลก
点でもある
โดยซึเนคาสุ อิชิฮาระประธานบริษัท The Pokemon Company
ポケットモンスター赤、緑が日本で発売された日です。
ก็ได้ออกมากล่าวกับผู้ชมทั่วโลก ผ่านการถ่ายทอดสดบน
ポケモンの誕生から
YouTube โดยเขาได้ย้อนรำลึกถึงพัฒนาการของโปเกมอน
なんと25 年が経ちました。
นับตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนปัจจุบัน
世界中のお電話の皆さんに支えられ、
กล่าวขอบคุณแฟนๆพร้อมประกาศอัปเดตข้อมูลใหม่ๆของเกมโปเกมอนและแอนิเมชันซีรีส์
ゲームだけではなく、様々な形で皆さんとこの25年を一緒に過ごしてきました。
ไปจนถึงบิ๊กเซอร์ไพรส์อย่างการประกาศความร่วมมือกับนักร้องสาวระดับโลกอย่างเคที่เพอร์รี่ที่จะมาร่วมแต่งเพลงฉลองครบรอบ
本当にありがとうございます。さて今日は。
25 ปีร่วมกับทางโปเกมอน นอกจากนี้ยังมีการแสดงคอนเสิร์ตของอีกหนึ่งนักร้องชื่อดัง อย่างโพสต์มาโลนในรูปแบบ virtual ที่เปลี่ยนให้มาโลนเป็นตัวละครแอนิเมชันเข้าไปร้องเพลงในโลกของเหล่าโปเกมอน และคาดว่าจะยังมีกิจกรรมอีกมากมายที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ เพื่อเป็นการขอบคุณแฟนๆทั่วโลกที่ให้การสนับสนุนโปเกมอนตลอด 25 ปีที่ผ่านมา จนทำให้โปเกมอนกลายเป็นหนึ่งในแฟรนไชส์สื่อที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาล รวมรายได้ทั้งหมดกว่า 1 แสนล้านดอลลาร์ นับตั้งแต่เริ่มเปิดตัว ทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งของความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นในวงการสื่อวิดีโอเกม ที่ไม่เพียงแต่จะเป็นสัญลักษณ์ด้านเศรษฐกิจและวัฒนธรรมที่สำคัญของญี่ปุ่น แต่ยังเป็นเหมือนสื่อกลางที่รวมผู้คนทุกเพศทุกวัยจากทั่วโลกเข้าไว้ด้วยกัน